สวัสดีครับมื้อนี้ เงินเดือนให้แม่ครับผม เราจะมีพิเศษมื้อนี้จะเดินทางไป ไปเที่ยว เมืองเหนือครับไปเที่ยวภาคเหนือไปเฮ็ดเป็นทริป ไปท่องเที่ยวลองเบิ่งครับเปลี่ยนบรรยากาศจากอยู่บ้านบ้าน อยู่กับยายตึงข้าวปั้นดูแล้ว
ไปเฮ็ดเบิ่งบ่
ไปท่องเที่ยวเก็บบรรยากาศไปชิมอาหารเหนือครับผม
คนเดียวคนเดียวเบิ่งทอดแม่บ่นั่นน่ะ
ยายตึงว่าสิมีคนเบิ่งทอดยายตึงบ่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิไปเอาบรรยากาศใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆครับ เป้าหมายก็คือไปฮอด เชียงรายเลยล่ะครับไปสุดๆเลยเที่ยวเหนือ ระยะทางไปนี่ถ้ามีไผอยากว่าอยาก ตั้งวงนำมากินเหล้านำผมสิแบบว่าไปตั้งเต็นท์ไปเรื่อยๆครับตามสถานที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆบ่ได้ฟ้าวครับผม ไปจนสุดว่าสิเป้าหมายก็ว่าสิไปเที่ยวหาลุงเด่นนำครับผม แล้วก็เที่ยวเชียงใหม่หาทีมงานล้านนาเรดิโอครับผมพวกพี่อำนาจ พี่หนุ่ม ของก็เตรียมไปนิดหน่อยครับผม สิ่งสำคัญจำเป็นครับขาดบ่ได้ก็คือพวกนี้นะครับกับข้าว เดี๋ยวสิเอาเครื่องปรุง อิหยังไปจากบ้านนิดหน่อยครับผม แล้วก็เลยเฮ็ดเอาคลิปเอาเงินเดือนให้แม่ไปนำแล้วก็บอกเพื่อนๆว่ามื้อนี้วันที่ ที่เจ็ดสิงหาครับนี่แหละครับออกเดินทางแล้วประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่ครับ ไปทางอุดร ทางหนองบัวลำภูทาง พิษโลกอาจสินอนเล่นพิษโลกจักคืนครับตั้งเต็นท์เลาะหั้นก็ได้ นี่คืนแรก
เกียรติทหารเรือลาไปไสเนาะ
เอาไหมแม่ เงินเดือนให้แม่ก่อนครับ เดือนล้านเกมอ่ะสี่พันแม่ เดี๋ยวสิซื้อของมาฝากเขาปั้นครับยายตึงพร้อมเอานี่นะผู้ใดใส่เสื้อว่าซั่นเมื่อวานนี่คือรอแท้
มาหา
เขาปั้นเนาะ เช็คเบิ่งระยะทางครับ นี่ครับผมประมาณสิบสอง สิบสองชั่วโมงคันแม่นเราแล่นไปฮอดเชียงรายเลย ระยะทางก็เจ็ดร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรครับผม แต่ไปทางขอนแก่นก็สิหลายขึ้นกว่าเก่าแต่เราไปทางนี้ครับ ทางอุดร หนองบัวลำภูนี่ครับ เป็นทริปแรกครับที่สร้างขึ้นมา แต่ก็สิไปหาเยี่ยมเยียนกับ หมู่กับพวกสิก็สิไปตั้งแคมป์หาอยู่หากินพร้อมครับถ้าได้คนนำพาดีเราก็สิ หาเต็นท์หาบรรยากาศทางเหนือ ก็สิ เอาปลาแดกไปนำอยู่ครับพกขาดบ่ได้ปลาแดกจักปุกหนึ่ง แล้วหาของฝากไปฝากทางพู้นนำครับ โอเคครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันครับใครอยากทักทาย คอมเมนต์บ่แม่นครับ พิมพ์เข้ามาทาง เฟซบุ๊ค ได้ครับเพราะว่าผมสิเบิ่ง เฟซบุ๊ค ดูทุกอย่างครับผม มีทุก ใต้คลิปของทุกคลิปของผมครับ เฟซบุ๊ค เลื่อนลงมาถ้าเป็นโทรศัพท์ติ๊กนิดนึงมันสิมีมันสิเป็นแหลมๆครับติ๊กเบิ่งมันสิ ขยายลงมาว่ามันสิบอกว่าเผยแพร่วันที่เท่าใด
ให้แม่นี่
แล้วก็มีลิงก์ เฟซบุ๊ค ในหั้นพร้อมครับผม
ว้ายเสียแต่ของเล่นจังไดเดี๋ยวนี้
เจอกันครับสาวเหนือ ปั้นมาแล้วเฮ้ยมาแล้ววันนี้มานี่คุณ
แจ้งกันได้ของคุณ
ใส่เสื้อทหารเรือวันนี้ก็เลย
เอานี้กินให้ว่ากินเลย เอาว่ากินมัน
เดี๋ยวจะไปซื้อ
โอ้ยเอา
อาหารเหนือมาฝากยายตึงด้วยเด้อเออจะไปซื้อไส้อั่วกับมัน พริกน้ำพริกหนุ่มมาให้เขาปั้นกินเด้อ ไปเอาน้ำปูมาให้เขาปั้นกินอยู่ เอาปลาแดกให้จักปุกไปด้วยแม่เดี๋ยวจะไปกินตามทาง
เอาไปแม่อยู่หันละ
โอเคครับผม เจอกันครับคลิปเอาแบ็กเมืองเหนือครับผมเดี๋ยวที่ตั้งชื่อว่าเทียบว่าเล่นกินเที่ยวเมืองเหนือ เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองไปเรื่อยๆเลยครับ แต่สิออนสดแจมไปน้ำแน่ว่าว่าอยู่ตอนใดหมองใดแล้ว โอเคครับขาดอะไรก็นี่แนวใส่เหล่าเฮา
อืม
<laughs> ครับรองเท้าเดินป่าแน่ที่ได้ตากฝน แล้วก็เขาปั้นไม่บายเขาปั้นก่อนนะไม่ได้อยู่กับปั้นหลายวันนะจะไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
นี่ว่าสามมือพุ่นละ
<laughs> จะไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปั้นอยู่กับยายตึงเด้อ ดูแลยายตึงดีๆเด้อ กับผู้ใหญ่คมอย่าคิดฮอดกันเด้อล่ะ
แม่
เออ
เฮ้ย
สิคิดฮอดอีพ่อเพิ่นแหล้วแลนหาเพิ่นแหล้ว
ตัดจะไปน้ำอีตัดจะไปอีแม่วันจะยงพ่อมื้อนี้นี่ทิ้งตากระบาล
อืม โอเคครับผม เดี๋ยวไม่คลิปหนาครับติดตามการเดินทางผมเลยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ